สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีก่อน ก่อนที่จะขับรถนะคะ เดี๋ยวให้รถเข้าไปก่อน รถเยอะ รถเยอะ เพราะว่าช่วงรถไฟ เวลารถไฟออกเนี่ย ก็จะมีคนมาส่งลูกส่งหลาน ส่งผัวส่งเมีย <laughs> ส่งเพื่อนฝูง ส่งญาติโยม <laughs> ที่รู้จักนะคะ เขาก็จะมาส่ง ส่งที่สถานีรถไฟ เวลารถไฟจะออกเนี่ย คนเขาจะมาส่งเยอะแล้วรถก็จะเยอะอะค่ะ <laughs> รถก็จะเยอะก็เลยต้องรอคิวนิดนึง มาส่งลูกสาวค่ะ มืดหน่อยนะคะทุกคน มืดหน่อยนะ แต่ว่าเพนก็จะขึ้นนิดนึง พอได้ พอได้ การบ้าน <laughs> พอได้คลิปส่งพี่ยูนะคะ นิดๆหน่อยๆ ตอนนี้ก็ส่งรถ อ่า ส่งลูกขึ้นรถไฟ ลูก ลูกขึ้นรถแล้ว แล้วแม่เพนก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ กลับบ้านไปหาคุณลุง แล้วพรุ่งนี้ก็จะตื่นแต่เช้า มีธุระอีกนะคะทุกคน พรุ่งนี้ก็จะตื่นแต่เช้า ไปทำธุระอีก ชีวิตต้องเดินทางต่อไปนะคะ ต้องมีความภาคเพียรพยายาม ขยันหมั่นเพียรค่ะ <laughs> พรุ่งนี้จะตื่นแต่เช้ากะว่าจะไปเก็บเห็ดกับน้องสาวคนสวยสักหน่อย จะไปดูลาดเลาเฉยๆ เพราะว่าตรงนั้นมันมีเห็ดเยอะ ฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลย ตกสองสามวันติดกันพายุเข้ากะว่าจะไปเก็บเห็ด ไปดูว่าเห็ดมันจะขึ้นหรือเปล่า ปีนี้ไม่ค่อยได้เก็บเห็ดเท่าไหร่นะคะ ไปตีแต่กอล์ฟ <laughs> ชีวิตเป็นนักกอล์ฟไปแล้ว ไปตีแต่ลูกกบลูกกอล์ฟ <laughs> ไปส่งลูกสาวไปแล้ว ทีนี้เราก็จะกลับบ้าน <laughs> เอ้ย แม่เพ็ญดีใจมากเลยที่ไม่ต้องทำงาน เหมือนเมื่อก่อนเนี้ย เมื่อก่อนเนี้ย โอ้โห ทำงานลุยค่ะ <laughs> แม่เพ็ญมาทักทายนะคะทุกคน หาเพื่อนคุยช่วงกำลังจะกลับบ้านเนี้ยค่ะ ขับรถมาส่งลูกสาว ความจริงนะเดินได้ แต่ว่าลูกสาวเขาไม่เดินแล้วมันมืดด้วย แม่เพ็ญขับรถได้ก็เลยเออ ขับรถมาส่งลูกสาว เพราะว่าแป๊บเดียวเองมันอ้อม ถ้าเดินมาก็เดินผ่าตลาดมาได้เลย แต่ว่าแต่ว่ามันก็ อืม มันก็มืดอะ แล้วฝนมันมันตกเพิ่งจะหยุดนะคะ แล้วมันมืดด้วย ช่วงนี้เป็นช่วงที่ที่กำลังจะมืดนะคะ หิมะยังไม่ลง ฤดูใบไม้ร่วงนี่จะมืดสักหน่อย นี่ โอเค <laughs> ไปค่ะ ขับรถจากที่โน่นก็ ใช้เวลาประมาณ ไม่ถึงสิบนาทีนะคะ ห้านาทีนะ จากที่บ้านมาที่สถานีรถไฟ ไม่ถึงห้านาทีด้วยซ้ำ พระจันทร์สวยงามมากเลย ขาไปก็ตีไปสักห้านาที ขากลับก็ตีไปสักห้านาที เมื่อกี้ก็นั่งพักหนึ่งไงค่ะ นั่งให้ เอ่อ ให้รถไฟมันมา เพราะว่าเขามาแต่วัน เขาไม่ได้ดูตาราง เขาไม่อยากจะนั่งคนเดียว เขาเหงา <laughs> เหงาเขา พระจันทร์เต็มดวงสวยงามมากเลย อืม ตอนนี้ไฟสองหน้าก็เลยมองเห็นไม่เป็น เพราะว่า รถติดไฟแดง รถฝั่งโน้นนะคะ ก็ส่องมาก็เลยมองเห็นไม่เป็นนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็ไฟแดง แม่เพ็ญก็จะขึ้นมาทักทายนิดหน่อยนะคะ ไปค่ะ มาเป็นเพื่อน คุยกัน <laughs> แม่เพ็ญก็ไม่ค่อยได้ไปวัดไปวา อายุก็มากแล้ว มากขึ้นไปเรื่อยๆ ก็จะได้ มีสังขารอยู่อีกกี่ปีจะได้ทำบุญไหม <laughs> เพราะว่าหลงระเริงทาง โลกมากเกินไปเนาะ ป่านนี้ก็ยังเล่น YouTube อยู่เลย ก็ยังเล่นบ้านแดงอยู่เลย <laughs> ควรจะเข้าวัดเข้าวาได้แล้ว ป่านนี้แล้ว ตัดสินใจนะ ชีวิตน่ะ ดีมากเลย ถ้าเข้าทางธรรมเยอะๆนะคะทุกคน แม่เพ็ญก็จะไม่ เคร่งกับการทำคลิปหรือว่าการไลฟ์สด อะไรมากมายค่ะ เพราะว่ามัน ใช้เวลามากเลย ทำให้ช่องเขามี โปรแกรมมีอะไรแล้วเราก็ไม่ได้อะไร ที่ได้ก็ได้ใจรักแล้วก็ได้เพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆก็อยู่ห่างไกล เออ อยู่ห่างไกลก็ได้พูดได้คุย ได้รู้จักกับเพื่อน อ่า ทั่วโลกค่ะ ก็มาทักทาย แก้เหงา พูดถึงมันแก้เหงาได้นะ แม่เพ็ญอยากจะร้องเพลง อยากจะร้องเพลงทีไรก็ ว่าเออ ไปร้องเพลงเนี่ย คือแม่เพ็ญคิดหลายอย่างค่ะ ทางโลกกับทางธรรมมันแย้งกันอยู่ แม่เพ็ญรู้ว่าต้องการอะไร ต้องการอย่างทำอย่าง ต้องการอย่างทำอย่างไม่ตรงใจ เออ แต่ว่ามันก็เป็นทางเลือกของเรานะ ทางเลือกของแม่เพ็ญเอง อืม ตามที่ดูๆนะตัวเองอยู่ทางโลกเยอะเกินไป มันก็เป็นทางเลือกของเรานั่นแหละ เออ แต่เวลาเขามาดูช่องแม่เพ็ญแม่เพ็ญก็จะต้องไปดูช่องเขา ไปให้กำลังใจเขา ให้กำลังใจคนอื่น ให้กำลังใจตัวเอง มันก็ใช้เวลานะคะ ทางโลกนี้ใช้เวลามาก แล้วก็ยืดภพยืดชาติของเรา ทางโลกอะยืดภพยื่นยืดชาติ แต่ถ้าทางธรรมนี้มันจะย่อ ย่อภพย่อชาติของเรา รู้ทุกอย่าง แต่คนเราเขาเรียกว่ายังประมาทอยู่ค่ะ ก็รู้รู้ด้วยนะ เออ รู้ด้วยว่าประมาท แต่คนเราเนาะมันเลือกในทางที่ เอ่อ คือพูดง่ายๆคือกิเลสเยอะ <laughs> กิเลสเยอะ เคยเรียกว่ากิเลสครอบงำ กิเลสครอบงำแล้วออกยากนะ เออ ทุกคนรู้ตัวหมด ทำอะไรก็รู้ แต่ว่า เนาะ มันก็ พูดยาก อืม พูดยาก ทำยาก แม่เพ็ญก็มาทักทายเพื่อนๆแค่นี้ค่ะทุกคน ขอบคุณมากๆเลยที่เป็นเพื่อนคุยขากลับหลังจากไปส่งลูกนะคะ อีกสองเลี้ยวก็ถึงบ้านแล้ว ขอบคุณมากๆเลยค่ะทุกคน ขอบคุณกำลังใจมากๆเลย แม่เพ็ญก็ถือโอกาส ขอบคุณแล้วก็สวัสดีเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ไฟเขียวพอดีเลย ขอบคุณกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ขอบคุณที่สนับสนุนช่อง ให้แม่เพ็ญเติบโต ให้กำลังใจแม่เพ็ญนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ เพื่อนๆทุกคน สวัสดีค่ะ